You're gone and I gotta stay high all the time to keep you.
โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม NZGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างรถนะครับ รถที่วิ่งได้จริงใน Minecraft นะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนการสร้างที่ผมบอกไปนะครับ คือรถนะครับ รถนี้ที่ผมออกแบบนะครับ คือจะสามารถวิ่งไปได้ทั้ง วิ่งไปวิ่งกลับได้นะครับ แต่วิ่งกลับมันจะถอยหลังนะครับ หลักการง่ายๆครับ ใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับไอ้ตัวที่ผมสอนสร้างเครื่องบินไปนะครับ อ่าที่ผมตั้งไว้คือด้านนี้คือหน้ารถนะครับ ด้านนี้นะครับ อ่าโอเค แล้วก็เวลาจะใช้งานก็คือคือนี่ครับ นี่ครับ เอาแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ทุบออกดีกว่าโอเคครับ คือรถมันหนักไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็ลองใหม่ครั้ง อ่านะครับ แล้วคราวนี้เดี๋ยวต้องไปเริ่มจากไกลๆไม่ใช่ไกลๆถอยหลังก่อนโอเคนะครับ มันจะถอยหลังไปอย่างนี้นะครับนะอ่าครับ พอสุดแล้วนะครับ ก็เวลาจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าก็ทุบออกนะครับ อ่า แล้วมันก็จะเคลื่อนไปอย่างที่เห็นเลยนะครับ มันก็ เป็นรถได้นะครับ ก็ยืนบนหัวตรงนี้ก็ได้นะครับ ยืนบนบล็อกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ไปกับมันได้เลยนะครับ อ่านะครับ ก็อาจจะไปดัดแปลงตกแต่งทำอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่ามีกฎอยู่ว่าถ้าหากว่าเอ่อมันหนักรถคันนี้มันหนักเกินไปนะครับ ลูกสูบมันจะไม่ทำงานนะครับ ก็คือมันไม่มีแรงดันพอที่จะดันให้มันทำงานหรือว่าดึงให้ดึงดึงเอาบล็อกสลามเยอะๆพวกนี้ไปนะครับ ดังนั้นควรจะทำให้มันลักษณะที่พอเหมาะนะครับ ไม่ไม่ไม่หนักเกินไปนะครับ โอเคครับ มาดูวิธีการสร้างกันเลยนะครับ วิธีนะครับ วางจะให้หน้ารถหันไปทางไหนก็ขึ้นสองบล็อกนะครับ แล้วก็วางแบบนี้ แบบนี้นะครับ อ่านะครับ อ่าสูงจากพื้นสองบล็อกนะครับ ให้รถหันหน้าไปทางไหนก็ให้ให้มันหันหน้าไปทางนู้นนะครับ อ่าท้ายนะครับ ท้ายของบล็อก observer นะครับ จากนั้นก็ อ่าต่อ sticky piston ออกมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็บล็อก slime นะครับ slime block แล้วก็แบบนี้ แบบนี้แบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อบล็อก slime เอ้ยบล็อก sticky piston ออกมานะครับ แล้วก็บล็อก slime สองบล็อกนะครับ นะครับ ได้แล้วครับ เครื่องยนต์หลักนะครับ ต่อไปก็ อ่า <coughs> จากนั้นก็ต่อแบบนี้แบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่า แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ อ่า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ โทษทีนะครับ โทษที อ่า ผมลืมไปอย่างหนึ่งก็คือสลับกันครับ ชุดข้างบนนะครับ เอาชุดข้างบนออกนะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ด้านล่างแทนนะครับ อ่า เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ โอเค เอามาไว้ด้านล่างแทนนะครับ เพราะว่าด้านบนมันสูงไปนะครับ อ่า อ่า ได้แล้วครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ต่อข้างๆมาสองอันนะครับ แล้วแต่คุณนะครับ โมเดลใครโมเดลมันนะครับ อันนี้แบบของผมนะครับ ที่ผมคิดนะครับ ต่อมาแบบนี้นะครับ อ่า อาจจะไปตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าอย่าหนักเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันไม่ทำงานนะครับ โอเค อ่า จากนั้นก็ ติด อ่า รั้วไม้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือไม่ติดก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ได้แล้วครับ รถแบบผมนะครับ ที่ใช้ Block Observer นะครับ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ ลอง ลองนะครับ อ่า มันก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อ่า นี่ครับ ได้แล้วครับ รถนะครับ ก็ยืนไปตลอดทางเลยครับ แต่ก็ช้านะครับ อ่า ก็ถ้าเอารถไฟมาวางไว้แล้วก็นั่งไปนี่ก็ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ อ่า เดี๋ยว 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 อ่า เอาวางตรงนี้ โอเค หยุด หยุดสิ โอเค วิธีการจะวิ่งกลับก็วางอย่างนี้นะครับ ก็จะวิ่งกลับนะครับ มันก็ถอยหลังได้นะครับ เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ก็ไปกลับได้นะครับ ระยะทางไกลๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่า ก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็ รู้สึกเสียงพิสตันมันจะดังไปไหม โอเค นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ อุ๊ย หมู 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 เฮ้ย หมู อ่า โอ้ย มันกระตุก โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ